อยากสำเร็จยิ่งใหญ่แต่ติดตรงที่ไม่มีทุนให้เริ่มต้นจากการขยายใจแล้วก็ขยายความคิดนะคะ วันนี้เนี่ยหลายคนอยากสำเร็จยิ่งใหญ่ค่ะ แต่ก็ติดตรงที่ไม่มีทุนบ้าง เกิดมาจนบ้าง เงินหายากบ้างอย่างนี้นะคะ เมื่อไหร่ที่เราคิดแบบไหนชีวิตของเราจะเป็นแบบนั้นค่ะ แต่ถ้าในปัจจุบันเรามีชีวิตอยู่แบบไหน แต่เราจงคิดและตั้งเป้าหมายให้ใหญ่นะคะ เวลาที่เรากล้าตั้งเป้าหมายใหญ่เนี่ยเราสังเกตนะ ว่าเรามักจะได้แบบนั้นเสมอ แต่ก็ควบคู่ไปกับการลงมือทำด้วยนะคะ ลงมือทำให้คู่ควรให้เหมาะสม ทีนี้เนี่ยถ้าใครที่ติดอยู่กับว่าเงินหายากหรือว่าตัวเองยังรู้สึกไม่คู่ควรกับเงินจำนวนเยอะๆ จึงหาได้แค่ในจำนวนน้อยเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้คุณจะต้องฝึกในเรื่องของการขยายใจ รู้สึกว่าตัวเองคู่ควร เวลาที่เราเจอคนที่ประสบความสำเร็จ หรือเจอใครที่เป็นมหาเศรษฐีร่ำรวยเราก็ประทับประทาบ แล้วรู้สึกว่าเราก็คู่ควรที่จะเป็นแบบนั้นด้วยค่ะสำหรับการขยายความคิดนั่นก็คือการกล้าคิดใหญ่นะคะ กล้าที่จะคิดแล้วก็กล้าที่จะฝันใหญ่โดยที่ไม่กลัวว่าคนอื่นเขาจะมาพูดว่ามันเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ แต่ตัวคุณเองรู้อย่างแน่ชัดว่ามันเป็นไปได้อย่างแน่นอน เมื่อเรากล้าคิดสมองของเราจะมองหาวิธีการที่จะไปสู่เป้าหมายค่ะ พอสมองมองหาวิธีการสถานการณ์ต่างๆ ก็จะส่งเข้ามาหรือหลายคนเรียกว่าจักรวาล confirm นะคะ มีการส่งเข้ามาส่งสถานการณ์เข้ามาส่งเหตุการณ์เข้ามาส่งครูเข้ามาส่งคนเข้ามาแบบนี้นะคะ มาตัดสินอยู่ที่ว่าเราเห็นว่าสิ่งนั้นเป็นโอกาสหรือเปล่า ถ้าเราไม่เห็นว่ามันเป็นโอกาสเราจะปล่อยผ่านไป แต่ถ้าเราเห็นว่าเป็นโอกาสเราก็จะคว้าโอกาสนั้นเอาไว้แล้วลงมือทำสุดความสามารถ เมื่อเราลงมือทำสุดความสามารถนะคะ เราก็จะเข้าใกล้เป้าหมายที่เราวางไว้ เพราะฉะนั้นเป้าหมายใหญ่แค่ไหน คุณสามารถที่จะไปถึงได้อย่างแน่นอนเชื่อครูนะคะ ลองเอา2ข้อนี้ที่ครูแนะนำไปใช้ดูค่ะ ครูผึ้งสอนทำธุรกิจออนไลน์ค่ะ